สวัสดีค่ะลูกเพจค่ะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แอดมินขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะคะพร้อมแล้วนะคะตอนนี้นักกีฬาของเรานะคะทั้ง ว่ายน้ำและพายคายักนะคะกำลังเตรียมตัวนะคะพร้อมนะคะที่จะออก
นะคะ
สตาร์ทแล้วนะคะ
สื่อมวลชนถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลูกเพจที่เข้ามาแล้วนะคะ
เชิญพี่ๆรวมพลด้านหน้าหาดเลยค่ะ
คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะให้นักกีฬาหน่อยนะคะ
เชิญรวมพลด้านหน้าหาดเลยค่ะ
อย่างที่บอกค่ะลูกเพจคะ
นะคะ ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชน
challenge นะคะในวันนี้คือการเดินว่ายพายคายักพิชิตเกาะสิงโตที่หัวหิน
กำลังเก็บภาพความประทับใจนะคะเพื่อเป็น กำลังใจให้กับนักกีฬานะคะในกลุ่มต่างๆนะคะ
เป็นการระดมทุนทั้งหมดนะคะเพื่อสมทบ การสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหัวหินในเป็น เรียกว่าเป็นรอบสุดท้ายนะคะเพราะตอนนี้โรงเรียนของเรานะคะก็คือ ใกล้เสร็จแล้วแต่ยังเหลือบางส่วนนั่นก็คือบ้านพักครูนะคะเราจะสร้างบ้านพักครูอีก6ห้องนะคะให้กับน้องๆนะคะคุณครูของน้องๆนะคะ
วันนี้น้องทันจะมาในกีฬาประเภทอะไรครับพี่ดูนี่ พายเรือคายักนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
จริงเหรอ
ทางทีมของนักกีฬาพายเรือคายักเนี่ยก็เตรียมเรือที่จะออกสู่จุดสตาร์ทแล้วนะคะ
นะคะ
ส่วนว่ายน้ำ
ไม่สนค่ะ
นักกีฬาว่ายน้ำก็เตรียมตัวแล้วนะคะลูกเพจขาตอนนี้นะคะ
น้องทันถามพี่นาตาเลียสนใจไหมคะ อันนี้ขอโทษจริงๆนะคะ
นักกีฬาของเรานะคะลูกเพจขามีทั้งผู้ลูกเพจนะคะสังคมอีจันที่สมัครเข้ามาเข้าร่วม
วันนี้นะคะกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะเราได้รับ
รวมถึง
ความร่วมมือจาก
นักกีฬานะคะผู้บกพร่อง
หลายภาคส่วนนะคะทั้งหน่วยงานของรัฐแล้วก็เอกชนนะคะ
ทางต่างๆหรือว่าผู้พิการนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ลูกเพจสามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาทุกคนได้นะคะ
หน้าหาดโรงแรมเบสเวสเทิร์นพลัสคาราเปสหัวหินนะคะซึ่งจะเป็นจุดสตาร์ทนะคะแล้วก็จุดรับกลับในวันนี้นะคะ ทางที่จอดเรือทางด้านบ่อเลนะคะหลังจากพี่ๆกลับเข้ามาแล้วเนี่ยสามารถไปรับอาหารได้นะคะที่จุดลงทะเบียนทางด้านชายหาดบ่อทางลงชายหาดบ่อเลนะคะเราจะมีอาหารในมื้อ สายๆนะคะคาดว่าน่าจะกลับเข้ามาตรงเวลากับพี่ๆ กลับมาจากกีฬาทุกประเภทนะคะ
ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดทางหน้าเพจอีจันอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ เคครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับนิดหน่อยครับตื่นเต้น
เป็นครั้งแรกไหมคะ หรือว่าหลายรอบแล้ว
ถ้าว่ายทะเลหลายหลายรอบแล้วครับ
หลายรอบแล้วโอ้ว่ายไกลสุดนี่กี่กิโลคะเนี่ย
ใช่ ประมาณ2 โลกว่า
2 โลกว่า
ใช่ใช่ครับ
โอ้วันนี้มีการเตรียมตัวมายังไงบ้าง
ก็ซ้อมว่ายน้ำก่อนมาแล้วก็ฟิตเนสนะครับเพิ่มพวก endurance มากขึ้นครับ
วันนี้เราลงในกิจกรรมไหนคะ
ว่ายน้ำ
ว่าย
<laughs> ว่ายน้ำ
โอ้ ว่าย
ว่ายน้ำ5 กิโล ใช่
5 กิโล
ใช่
ตื่นเต้นแทนเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะ <laughs> แต่เข้าร่วมเข้าร่วม
ต้องถึงต้องถึง ต้องถึงค่ะ อ๋อเน้นเข้าร่วมเข้าร่วมเนาะ
ครับ ครับได้ครับ
โอเคค่ะยังไงเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็น หนึ่งในคนที่จะมาร่วมว่ายน้ำนะคะพิชิตเกาะสิงโตแล้วก็ระดมทุนครั้งสุดท้ายสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหัวหินนะคะซึ่งในวันนี้ไม่ได้มีแค่กิจกรรมเดินว่ายพายคายักอย่างเดียวเราจะมี
เชิญพี่ๆด้านหน้าค่ะเราถึงเวลาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
เดินขบวนนะคะ
6:31 น. นะคะ
แห่เทียนพรรษาไปที่วัดเขาเต่าด้วย
ลำดับต่อไปนะคะก่อนที่ เราจะเข้าสู่ประธานในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะอยากจะเรียนเชิญพี่จันค่ะคุณสมปรารถนานาวงศ์นะคะด้านบนแล้วก็มากล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะแล้วก็จะนำเข้าสู่ท่านประธานในพิธีนะคะ เชิญแขกผู้ใหญ่ทุกท่านด้านบนได้นะคะเพื่อที่เราจะได้เห็นกันชัดเจนค่ะ
ข้างหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นนักกีฬานะคะนักกีฬา ที่พิการแต่ว่ามีความเชี่ยวชาญมีความเป็นมืออาชีพนะคะแม้
สวัสดีค่ะ morning ทุกคนนะคะ วันนี้อากาศดี
ร่างกายพิการแต่ใจสู้มากๆเลย
ลมสงบ
วันนี้ทุกคนก็มาร่วมกิจกรรมเดินว่ายพายคายักด้วยนะคะ
ฉะนั้น วันนี้จะเป็นกิจกรรมที่เราจะสามารถ ทำร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็ได้บุญด้วย
เราจะพิชิตเกาะสิงโตเพื่อที่จะระดมทุนครั้งสุดท้ายสร้างโรงเรียน
ก็ขอให้ทุกคน ไปให้ถึง
เด็กพิเศษหัวหินนะคะ
เกาะสิงโตนะคะ หางสิงโตก็ต้องเห็นเนาะหัวสิงโตก็ต้องเห็นเนาะ แล้วก็ทีมพายก็ขอให้ 13 กิโลกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ สู้ๆนะพร้อมไหม เสียงไม่มีเลย พร้อมไหมเอ่ย
พร้อม พร้อม
รอดไหมเนี่ย
ค่ะ รอดค่ะคุณแม่ ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีนะคะกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะเรียนเชิญคุณถาปณีนะคะเกียรติไพบูลย์นะคะรองผู้ว่าการตลาดในประเทศนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาแบบชิลๆเลยนะคะก็วันนี้ต้องขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะท่านธนิวันนะคะเป็นนายกสมาคมภัตตาคารไทยแล้วก็เป็นบอร์ดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้ววันนี้เองนะคะก็หัวหน้าทีมของเรานะคะผอ.ภูมิภาคภาคกลางซึ่งก็คิดว่าน่าจะมาช่วย
ไม่ เดี๋ยวยื่นไมค์ก่อนนะ
create design อะไรที่เพิ่มเติมต่อยอดจากตรงนี้แล้วก็ผอ.หนึ่งนะคะผอ.ทท.ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ต้องวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทางสมาคมสังคมอีจันมากๆเลยนะคะที่ให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆเราต้องบอกว่ากิจกรรมวันนี้ทุกคนเป็นกิจกรรมแห่งชีวิตแล้วก็เพื่อชีวิตของผู้ด้อยโอกาสหรือน้องๆที่ด้อยโอกาสและเราก็ทำฝันนั้นให้เป็นจริง13 เดือนนะคะที่พี่จันแล้วก็สังคมอีจันและรวมถึงพวกเราเนี่ยได้ร่วมกันมาเราต้องการที่จะสร้างโรงเรียนให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาสก็เริ่มมาตั้งแต่เดือนมีนาปีที่แล้วและตอนนี้สำเร็จแล้วนะคะแล้ววันนี้เองเนี่ย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็ถือว่าเมื่อมันเป็นกิจกรรมที่เป็นสปอร์ตกับ tourism และเป็นกิจกรรมแห่งชีวิตเพื่อชีวิตแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อๆไปสังคมอีจันเพจอีจันและพวกเราก็ขอเป็นหนึ่งในแรงที่จะสนับสนุนวันนี้นะคะใครที่เดินไปวัดก็ต้องไปให้ถึงวัดนะคะใครที่ ว่ายไปเกาะก็ต้องไปให้ถึงเกาะสิงโตนะคะเพราะมีความท้าทายมากๆนี่ต้องชื่นชมจริงๆแล้วก็ใครที่พายเรือก็ไกลมากๆทีเดียวก็ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้เราร่วมสร้างชีวิตกัน ภายใต้กรอบที่เราบอกว่ากิจกรรมเพื่อชีวิตและก็ตอบโจทย์ 365 วันมหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวันและก็ทำกิจกรรมเพื่อชีวิตได้ทุกวันเช่นเดียวกันค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านรองกลางหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเปิดด้วยระบบนวัตกรรมใหม่ที่คิดค้น โดยเฉพาะวันนี้นะคะสำหรับการแข่งขันนี้นะคะเชิญระบบวูดแบบ manual ค่ะพี่ เชิญระบบวูดแบบ manual นะคะพี่ที่กดวูดเชิญด้านนี้หน่อยค่ะแล้วก็เชิญพี่ๆนักกีฬาทุกคนนะคะเราจะทำอย่างเป็นทางการนะคะแต่เป็นการ set up นิดหนึ่งนะคะคุณพี่ช่วยไปออกันอยู่ตรงซุ้ม archway หน่อยค่ะประดุจจะวิ่งออกไปถ้าสัญญาณออกพี่จึงวิ่งนะคะเหมือนจะวิ่งไปที่เกาะสิงโตตอนนี้มีทีมเรือหลายทีมรออยู่ที่ทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะเชิญพี่ๆไปรวมกันอยู่ที่ซุ้ม archway ตรงนั้นเลยค่ะ พี่ๆพิการจะไปร่วมด้วยไหมคะถ้ามีช่วยกันขนช่วยกันเข็นหน่อยค่ะช่วยกันอุ้มกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใช้ระบบกดวูดนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะเป็นระบบ
เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
manual นะคะ เดี๋ยวเชิญพี่ในการกดระบบ manual ให้นาตาเลียหน่อยนะคะ ทุกท่านคะไป
เตรียมพร้อมแล้วค่ะทุกคน
นะคะทุกท่านไปพร้อมกันที่ซุ้มอาร์คเวย์เลยนะคะเดี๋ยวพี่ๆสุดหล่อของเรานะคะจะไปนะคะแต่อันนี้เป็นการถ่ายภาพเฉยๆนะคะเราจะไม่ปั่นวีลแชร์กันลงทะเลนะคะห้ามแกล้งเพื่อนนะคะขอร้องนะคะเราจะไม่ปั่นวีลแชร์ไปจนถึงเกาะสิงโตนะคะไว้เป็น challenge หน้าที่พี่จันจะจัดนะคะ แข่งวีลแชร์เราปั่นไปไหนดีครับพี่แม่ ลองดูก่อนอ้าวปั่นเองเลยนะคะ ตอนนี้พี่ๆพายเรือสามารถร่วมได้นะคะแล้วก็จะมีทีมรักษาความปลอดภัยทีมเรือบางส่วนเนี่ยอยู่ที่ทะเลแล้วนะคะ เรียนเชิญนะคะเดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมกันนะคะด้วยระบบนวัตกรรมใหม่ล่าสุดแห่งโลกอนาคตนะคะนาตาเลียกดเองพูดเองเปิดไมค์เอง ขอขอบคุณทางตำรวจท่องเที่ยวด้วยนะคะพี่ขอบคุณมากๆที่มาดูแลหนูค่ะนะคะพี่มีแฟนยังคะ ดีค่ะนะคะเดี๋ยวหนูฝากให้คุณแม่คุยกับคุณแม่หนูไปด้วยนะคะ ตำรวจท่องเที่ยวเทศบาลเมืองหัวหินนะคะการท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ รวบๆเลยค่ะก็ขอขอบคุณท่านรองกลางอันนี้รวบตึงนะคะจบครบ one stop service นะคะนี่หนูพูดอันนี้จบเลยพร้อมนะคะ พร้อม นะคะเดี๋ยวเราต้องวิ่งด้วยท่าทางแบบว่าเฮ้ยฉันมีความสุขเหลือเกินยามเช้าเพราะวันนี้ฝนไม่ตก อยากไปด้วยไหมคะเอ้า ท่านรองกลางนี่แบบว่าหนูก็ไม่กล้ามีบางอาจค่ะคุณแม่ หนูเป็นทุนใช่ไหมคะ เชิญพี่ๆทุกท่านเลยค่ะด้านหน้านะคะแล้ววิ่งออกพร้อมกันค่ะ หนูวิ่งด้วยค่ะหนูทำทุกอย่างเนี่ยค่ะเหลืออีกนิดนึงคือหนูต่อไฟเองนะคะ เรียนเชิญพี่ๆทุกท่านเลยค่ะนะคะ พี่ตำรวจท่องเที่ยวยืนตรงนี้ก่อนได้นะคะ อันนี้ได้เลย
โทษนะคะ
เช็คก่อนนะ เป็น
พอแล้วมันแบตหมดแบตหมด
เดี๋ยวนาตาเลียจะรับ5 4 3 2 1นะคะพอกดหูปุ๊บทุกคนก็เฮ้ นะคะแล้วก็วิ่งออกไปสักระยะหนึ่งนะคะหรือว่าทำมือเฮ่แบบยังไม่ต้องทำท่าเหมือนจะวิ่งก็ได้ค่ะแต่ถ้าวิ่งออกไปนี่จะชนสื่อมวลชนนะคะทั่วประเทศตอนนี้นะคะใช้มือชูเป็นพละกำลังแล้วก็เสียงเฮ่ดังๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังครับพี่ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยครับ พร้อมยังพี่ พร้อมแล้วนะฮะ ตอนนี้เหมือนเรากำลังดูหนังเรื่องอวตารอยู่นะฮะมีเสียงวู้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  พร้อมนะคะ ทำเองทุกอย่างเป็นของทุกคนแล้วนะฮะ นับถอยหลังนะคะ5 4 3 2 1ไปค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ้าวเฮกันหน่อยครับพี่พี่ขา พิชิตเกาะสิงโต challenge เริ่มแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เดินทางปลอดภัยและกลับมาหานาตาเลียด้วยนะคะ ไปแล้วกลับมาด้วยนะคะ
นี่นะคะก็เป็นนักกีฬานะคะที่
ฝากพี่ๆดูทีม
พิการนะคะ แต่วันนี้ทุกคนใจเต็มร้อยมากนะคะลูกเพจคะ
นักกีฬาพิการด้วยนะคะ เชิญทางทีมฟิลฟรีนะคะ ดูจุดจัดแจงด้วยนะคะ ว่าจะต้องไปทางไหนอย่างไรบ้างนะคะ พี่ๆทีมฟิลฟรีนะคะ ทีม staff คุณแอมกับพี่ป้องด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็ปล่อยตัวนักกีฬานะคะ เดินว่ายพายคายัก
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์นะคะรองผู้ว่าการตลาดในประเทศแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานในพิธีให้กับทีมงานอีจันนะคะแล้วก็การแข่งขันนะคะ
ในกิจกรรม พิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์นะคะ ทุกคนก็จะไปประจำจุดในกิจกรรมที่ตัวเองได้ลงทะเบียนไว้นะคะ
พิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำ
นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
พายคายัคนะคะ ซึ่งว่ายน้ำเนี่ยต้องยอมใจจริงๆ เพราะว่า ทุกคนสู้มากๆ มันจะเป็นการ
ขอบคุณค่ะ
พาย มันจะเป็นการว่ายน้ำนะคะ 5 กิโลค่ะ
ด้านนี้นะคะยังมีในส่วนของอะไรคะเต็นท์นี้
ฝนเน้นฝนเน้น
มีเสื้อนะคะแล้วก็ยังรับการโดเนทต่างๆนะคะ
ฝน
ที่มานะคะพกเงินสดไม่มีไม่เป็นไรค่ะเรามี QR code พร้อมนะคะสแกนปุ๊บติดปั๊บบุญมาทันทีแบบไม่ต้องรอนะคะแล้วก็จะมีเสื้อลายน้องวาด 199 บาทนะคะเสื้ออีจัน
ซึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะเพื่อน้องๆเด็กพิเศษมันเป็นกิจกรรมที่เพื่อชีวิต
359 บาทแล้วก็เสื้ออีจันอีกรุ่นหนึ่ง 379 บาทค่ะนะคะมีพี่ๆขายสวยแอนหมีตุ้มนั่งอยู่ค่ะ
เพื่อเด็กด้อยโอกาสเพื่อเด็กพิเศษนะคะ เราจะระดมทุนครั้งสุดท้าย
เป็น
เพื่อที่จะไปสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษหัวหินให้ครบให้สมบูรณ์นะคะ
ค่อยๆแล้วเราก็ยังมีการ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยสำเร็จไปแล้วประมาณ 99.99% ยังเหลืออีก 0.1% นะคะในการที่จะสร้างบ้านพักครูเนาะ
รับสมัครนะคะเดินแถบเทียนพรรษาเพราะวันนี้มีหลายท่านนะคะ จะมา สมัครที่ด้านหน้าค่ะด้าน
ใช่
เรายังเหลือบ้านพักครูแล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ
ซ้ายของเรานะคะยังมีบูธ ชุดไทยนะคะใครไม่มีชุดไทย
เป็นเฟสสุดท้ายแล้วจริงๆซึ่งทุกคนที่มาวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นมีหัวใจที่แข็งแกร่ง
เดินมาทางนี้ได้เลย ชุดพร้อมคนใส่พร้อมนะคะ
มีหัวใจที่
มาพร้อมสแกนอย่างเดียวพอนะคะ
เป็นคนใจบุญนะคะ
มีหมด
ทุกอย่างที่ทำในวันนี้เนี่ยเพื่อน้องๆนะคะ
เตรียมชุด ตรงมาค่ะ
นี่เตรียมพร้อมมาก
กาญจนบุรี นะคะ
สวยค่ะ นี่คือทีมว่ายน้ำนะคะ นอกจากมีกิจกรรมว่ายน้ำแล้ว ก็ยังมีกิจกรรม พายเรือคายัก
ตอนนี้นะคะนักกีฬาหลายท่านและทีมงานนะคะเริ่มลงทะเลกันแล้วนะคะ
นักกีฬา มีคนที่เป็นคนธรรมดาร่างกายปกตินะคะ แล้วก็มีคนที่
ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและกลับมาอย่างระมัดระวังด้วยนะ
เป็นคนพิการ แม้ว่าร่างกายพิการแต่ใจสู้มากๆทุกอย่างที่ทำในวันนี้เพื่อน้องๆเด็กพิเศษนะคะ
ยังมีอีกเยอะแยะมากมายในช่วงเช้า
ทุกคนที่มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
วันนี้อากาศเป็นใจมากเลย
แขนขาดขาขาด ขาอ่อนแรง ตาบอด มาครบกันหมดเลย
ขอเสื้อหนึ่งตัว
ทุกคนทำในวันนี้เนี่ยเพื่อน้องๆเด็กพิเศษนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องทันนะคะ ลงกิจกรรม
ประชาสัมพันธ์
พายคายักนะคะ
มือถือที่บูธ CC ค่ะ ด่วน เรียนเชิญคุณกูนะคะที่บูธ QC ด่วนค่ะ นะคะ เรียนเชิญนะคะ
<laughs> ตื่นเต้นแทนกับนักกีฬาที่ลงแข่งนะคะ <laughs> เปรียบเสมือนว่าเราลงแข่งเองด้วย น้องทันพร้อมไหมคะวันนี้ พร้อมมากเลยใช่ไหม มีการเตรียมตัวมายังไงบ้างคะ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองโอ้โห ค่ะ
คือที่ว่าเป็น ที่นี่ด้วย
ทุกอย่างที่ทำวันนี้เพราะเพื่อน้องๆเด็กพิเศษด้วย
ที่ต่อไปมาที่ทางเรื่องรองใครที่มีทิศทางสามารถ มาช่วยได้นะคะเงินรายได้ส่วนหนึ่งมอบการกุศล
โอเคค่ะสู้ๆนะคะ
อันนี้เป็นกิจกรรมกีฬาครั้งแรกนะคะของเพจอีจันที่ทำขึ้นนะคะ
นี่ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมพายคายักนะคะ ทุกคนเตรียมความพร้อมมาก แน่นอนว่าแดดมี
ตอนนี้
กันแดดมาเรียบร้อยหรือยังคะเนี่ย <laughs>
เองในสมาคม
มีเสื้อชูชีพด้วยเพื่อความปลอดภัย
อันนี้ของเพจนะคะ
ได้ฟรีด้วย
เรานั่นเองนะคะ เดินมาที่เหมือนหนูเป็น
สู้ๆนะคะ
ไปงานบวชยังไงก็ไม่รู้ขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะที่มางาน support สนับสนุน ที่จะ
ให้ใส่ขายาวหน่อย
ขึ้นนะคะงานหน้าร่วมใช้อีจันได้นะคะ
ตื่นเต้นเนาะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เหมือนเราลงแข่งเองเลยเนาะ
มันแบบมันลุ้นแทนอ่ะ
นี่ขนาดทีมงานอีจันยังลุ้นแทน ตัวไหนเองก็ลุ้นแทนเหมือนกันอยากรู้ว่า
ค่ะ
เฮ้ยเขาจะไปถึงหรือเปล่าวันนี้เขาจะพิชิตเกาะสิงโตได้จริงๆใช่ไหมเราเตรียมงานกันมานานมากเพื่อมาเห็นวันนี้วันที่ทุกคนจะไปพิชิตเกาะสิงโตเพื่อน้องๆเด็กพิเศษนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าฟ้าฝนเป็นใจมากเมื่อวานฝนตก วันนี้แดดออกเรียกได้ว่าฟ้าฝนเป็นใจมากช่วงตอนบ่ายหรือว่าตอนเที่ยงเนี่ยก็ภาวนานะคะไม่อยากให้ฝนตกอยากให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมให้สำเร็จนะคะ
เราจะเริ่มตั้งขบวนประมาณ 7:30 น.นะคะ ตอนนี้ขนมนมเนย อาหารว่างเนี่ยเอาตรงทางจุดตรงนู้นทางบ่อเลได้นะคะเดี๋ยวพอตอนสายปุ๊บกลับมานักกีฬากลับมาเนี่ยก็จะมีอาหารจริงจังทางบ่อเลเช่นเดียวกันค่ะ
โอเคค่ะลูกเพจขาตอนนี้นะคะนักกีฬาว่ายน้ำของเรา ลงไปทะเลแล้วนะคะพวกเขาก็จะได้เริ่มสตาร์ทกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านะคะ ที่ลูกเพจเห็นว่านักกีฬาว่ายน้ำทุกคนจะมีทุ่นติดตัวเพื่อความปลอดภัยและทุกอย่างนะคะเราก็มี safety อย่างดีนะคะหากใครไม่ไหวหรือว่า กระแสน้ำมันแรงเกิดอะไรขึ้นนะคะทีม safety พร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดเวลานะคะลูกเพจขา ตอนนี้นะคะทีมคายักนะคะก็เริ่มที่จะนำเรือนะคะลงทะเลแล้วแต่ทุกคนก็ต้องรอกันที่จุดสตาร์ทนะคะระยะทางพายคายักนะคะทั้งหมด13กิโลนะคะสำหรับผู้เข้าแข่งขัน ปกติทางเส้นทาง VIP ก็คือ5กิโลนะคะ5กิโลเมตร เหมือนเส้นทางว่ายน้ำนะคะ13กิโลเนี่ยจะพายไปอ้อมนะคะทางเกาะสิงโตนะคะแล้วก็อ้อมไปถ้ากระแสลมมันพัดเนี่ยก็ต้องไปจอดที่เส้นชัยอยู่ที่เขาตะเกียบนะคะแต่ถ้าไม่นะคะเราก็จะเข้าทางจุดสตาร์ทซึ่งทางทิศทางลมในวันนี้เราไม่สามารถเดาได้เลยนะคะลูกเพจข่าวว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่วันนี้ฟ้าฝนเป็นใจค่ะเมื่อคืนฝนตกนะคะแต่ว่าตอนนี้
เดี๋ยวหนู
คลื่นไม่แรงมากนะคะลูกเพจคะ
กำลังหาเงินเรียนทุนปริญญาเอกอยู่ ที่
อันนี้ก็คือ บรรดาผู้เข้าแข่งขันใจบุญทุกๆคนนะคะที่สมัครลงมา พายคายักและว่ายน้ำพิชิตเกาะสิงโตชาเลนจ์เพื่อนำเงินสมทบทุนในการแข่งขันทั้งหมดนะคะ สมทบทุนร่วมกับ
เดินทางจิตอาสามีข้อแม้นะคะตอนเดินคุณพี่ห้ามเดินแบบธรรมดาไปงานบวช
เพจอีจันเพื่อสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษ หัวหินนะคะหรือโรงเรียนเด็กพิเศษอีจัน เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
อยู่ด้วย เราจะต้องเดินกันแบบสนุกสนาน
เพื่อเราจะนำไป สร้างบ้านพักครูจำนวน6ห้องนะคะลูกเพจขา
นะบางท่านมาจากจังหวัดอยุธยานะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ปล่อยตัวไปแล้วนะคะ
บางท่านก็เป็นคนในพื้นที่บางท่านมาจากกรุงเทพ
ใครที่ปล่อยตัวก่อนก็จะได้เปรียบนะคะลูกเพจขาก็
มาจากเชียงใหม่คุณพี่มาจากไหนนะคะ เชียงใหม่นะเจ้า
ตอนนี้ ก็ยังเหลือผู้เข้าแข่งขันอีกจำนวนหนึ่ง
ได้เจ้า
ที่ยังไม่ลงนะคะแต่ ที่ยังไม่ลงน้ำลูกเพจขาแต่อย่างไรก็ตามค่ะ วันนี้พวกเขาไม่ได้มาแข่งขันกับคนอื่นอย่างเดียวเหมือนที่พี่นุนี่บอกไปเมื่อ ข้างต้นว่า บางคนเนี่ยเขามาแข่งขันแล้วก็ challenge กับตัวเองเพราะว่ามีทั้งผู้เข้าแข่งขันที่ เป็นประชาชนทั่วไปแล้วก็พิเศษกว่าคนอื่น นั่นก็คือผู้พิการ ผู้พิการทำเพื่อผู้พิการนะคะ ลูกเพจคะเดี๋ยวทีมอีจันกำลังจะพายเรือคายักแล้วค่ะ ทีมอีจันตอนนี้นะคะ standby นำเรือคายักพร้อมที่จะลงทะเลแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ลูกเพจคะทีมอีจันวันนี้ทีมอีจันแข่งขันด้วยนะคะ เดี๋ยวทีมอีจันกำลังเข็นเรือมานู่นเห็นอยู่ไกลๆแล้วแบกเรือมาแล้ว
ไหนไหน
เดี๋ยวเราซูมนะคะ
เฮ้ย
นี่คือทีมอีจันนะคะ น้ำหนักไม่ให้แต่ใจมันรักมากนะคะ ไม่รู้เรือจะจมหางหรือจมท้ายต้องลุ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลูกเพจขาตอนที่อีจันมานะจ๊ะ